น้องแอบิเกลกินขนมจีนของโปรดถามอร่อยไหม ตอบอย่างพีคน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆค่ะสำหรับน้องแอบิเกลลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยาและไฮโซน็อต เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักรักพร้อมพัฒนาการของน้องแอบิเกลอยู่บ่อยครั้ง และจะเห็นว่าน้องกินง่ายอยู่ง่ายมากแห่ชื่นชมการเลี้ยงดูของคุณพ่อคุณแม่ ที่ถึงแม้รวยหมื่นล้านแต่เลี้ยงลูกแบบเรียบง่ายสุดๆอย่างล่าสุดโมเมนต์ที่น้องแอบิเกลนั่งกินเส้นขนมจีนของโปรดอย่างอร่อยเมื่อถามว่าอร่อยไหม น้องเกลยังคงกินต่อคำใหญ่ๆและพูดว่าเค็มพร้อมหัวเราะเบาๆเป็นโมเมนต์ที่น่าเอ็นดูกับคำตอบ และความกินจนเลอะทั้งหน้าเลย